ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Amata Lift แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ S204 นะคะ แถว J45 ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดด้านในบูธกันนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูวัสดุประตูในงานกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีตัวอย่างวัสดุประตูให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น stainless steel นะคะ รวมถึงด้านในเป็นกระจกใสนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น Mirror Stainless Steel นะคะ ลูกค้าสามารถ customize โดยการเลือกแบบประตูนะคะ แล้วก็เลือกวัสดุต่างๆ ให้ match เข้าด้วยกันนะคะ ก็จะได้เป็นลิฟต์แบบ customize แบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ ซึ่งเรามี security panel นะคะ อันนี้เพื่อความเป็นปลอดภัยส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะติดลิฟต์บ้านเป็น home office นะคะ ในส่วนของวัสดุพื้นนะคะ เราก็จะมีแกรนิตให้เลือกนะคะ จะมีสีสีด้วยกันนะคะ รวมถึงที่เป็น PVC floor นะคะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายแบบให้ลูกค้าเลือกให้เข้ากับแบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรามี Regional Manager นะคะ จากโรงงานผู้ผลิตจากอิตาลีนะคะ บินตรงมาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ